หมัวเคยผ่านกันไหมครับ ปากซอยนวมินทร์60แถวแถวทางเข้าวัดบางเตยอ่ะจะมีภัตตาคารอาหารอยู่ร้านหนึ่งที่วันนี้ผมมาลองเปิดประสบการณ์เมนูอาหารปีลึกของชาวจีนแต้จิ๋วที่ตอนนี้หาร้านที่ทำดีๆกินยากมาก และผมขอเตือนก่อนเลยนะ ถ้าใครจะลองกินตาม ให้ไปศึกษาข้อมูลดีๆก่อนว่าคุณรับความเสี่ยงได้ไหม เพราะว่าเมนูนี้ทำจากเนื้อปลาดิบของปลาจีนที่ไม่ใช่บุรีนะแต่ว่าเป็นเนื้อปลาจีนที่เป็นปลาน้ำจืด และนี่คือหน้าตาของเมนูนี้ครับฮือแซครับจานนี้ 280 บวกไอเราก็กินไม่เป็นจิ้มน้ำจิ้มเป็นซาซิมิแล้วเอาเข้าปากเนื้อปลาพอสัมผัสมันดันนุ่ม พอลิ้นเคี้ยวมันดันกรุบแล้วก็ไม่คาวเลยอะแล้วรสเนื้อก็หอมหวานแล้วอร่อยเฉยเลย ถัดมาลองใส่ไชโป๊สับปะรดและผักที่เขาให้มา จิ้มไปที่น้ำจิ้มถั่วงาที่รสเปรี้ยวหวานเค็มหอมซับซ้อนกลมกล่อมแล้วเอาเข้าปากโอ้โหคุณโคตรอร่อยของจริง รสชาติที่หลากหลายซับซ้อนแบบนี้ ผมไม่เคยเจอรสแบบนี้ที่ไหนมาก่อนจริง ๆ และนี่คือร้านเอี่ยวไถ่สุกี้โบราณสาขานวมินทร์60 ครับ ลึกจัดแบบโคตรเต็ม10ให้11อะคุณ